สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ คนโสด สถานะคนโสดนะคะ สถานการณ์ความรัก คนโสดชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เดท เหมือนคนเพิ่งเลิกมานะคะ เลิกกับใครมา แต่ก็มีคนเข้ามาจีบมากกว่าหนึ่งคนนะคะ โอ้โห สองถ้วย ดูเหมือนคุณจะเจอกับคนที่มาชอบคุณแบบหลงรักคุณอะ แบบหลงรักเลยอะ เหมือนเจอคนที่ใช่เลยอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เด่นที่สุดนะ ธาตุน้ำได้แก่มีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนี่ย อาจจะมีอิทธิพลนะคะ กับคุณ หรือเป็นคนที่เข้ามา หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าความรู้สึกหรือความคิดของคุณ เป็นลักษณะของน้ำหวั่นไหว อ่อนไหว คือจบปุ๊บ พร้อมเริ่มใหม่เลย จบแล้วเริ่มเลยนะคะ บางคนเนี่ย แทบจะไม่มีช่วงของความโสดเลย อืม ทีนี้ อ่า คนไหนดี เอาคนที่จะมีอิทธิพลต่อความคิดและความรู้สึกของคุณมากที่สุดนะ คนคนนี้ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง โสดหรือเปล่า มีคนคุยเยอะไหม หรือแบบเออจ้องแบบโฟกัสที่เราคนเดียวนะคะ อ่ะ แฮงแมน แปดดาบ โอ้โห เจ็ดไม้เท้า เก้าเหรียญนะคะ คนที่โสดค่ะ โสดแล้วเป็นคนกลัวความรักด้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำแล้วใช่ไหมคะที่บอกไป แล้วก็มีชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่กุมภ์เมถุนตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เขาเป็นคนกลัวความรักไม่ให้ใครเข้ามาง่ายๆนะเนี่ย เมื่อคุณจะไปจีบเขาหรือเขามาจีบคุณก็ตามนะคะ อันนี้มันสลับได้เนาะ แต่ก็มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ อาจจะเป็นสองคน อืม ซึ่งคนที่จะมีอิทธิพลต่อคุณในลักษณะของความคิด ความรู้สึก หรือชีวิตของคุณในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็จะเป็นคนนี้ ไม่ต้องกลัวค่ะ โสด แล้วเขาก็ไม่ได้คุยกับใครง่ายๆด้วย เขาเป็นคนขี้ระแวงนะคะ ขี้ระแวง ความรัก กล้าๆกลัวๆ จะเปิดไม่เปิด จะเปิดไม่เปิด แต่ขออยู่คนเดียวก่อน คืออยากที่จะอยู่เป็นโสดแบบนี้ไปก่อนดีกว่า มัน safe zone ของเขา เขาชอบอยู่ในจุดที่มันเป็น safe zone นะคะ ไม่ค่อยอยากที่จะออกมา หรือหลุดออกมาจาก safe zone กลัวความเสียใจอะ ต่อไปค่ะ แล้วความรู้สึกล่ะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Page of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญนะ The Star เขารู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากๆเลยสำหรับเขา แต่ว่า ไพ่ยาว ทำไมถึงเป็น Tower ทำไมถึงเป็น Tower The World สิบถ้วย เออ ดูดูแล้วอะ คุณอาจจะเป็นคนนั้นที่มาเปิดโลกของเขา ที่จะมาเปิดให้เขาเนี่ย อยากที่จะรักอีกครั้ง อยากที่จะลองมีคนรักจริงๆอีกครั้ง คือถ้ารักก็คือรักเลยนะ ไม่แบบว่าคุยอยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนานน่ะ อืม ก็ถ้าจีบก็จีบเลย รักก็รักเลยนะคะ เป็นคนชัดเจน แต่ก็เป็นคนกลัวอย่างที่บอก เป็นอะไรที่เหมือนระแวง ก็เป็นโรคในลักษณะของโรคกลัวความรัก กลัวความผิดหวังเสียใจตรงนั้นนะคะ อ่ะ ต่อด้วย คุณรู้สึกยังไงกับเขา Magician Strength King of Pentacles The Fool โอเค สี่ดาบ เหมือนคุณยังนิ่งอยู่นะ ในเรื่องของความรู้สึกอะ ยังไม่ได้แบบว่า ยังไม่ได้แบบชอบมาก หรือว่าอยากจะเป็นแฟนกับคนนี้ หรือต้องการคนนี้สักทีเดียวนะ คุณแบบชิลๆ คุยไปก่อนอะไรไปก่อน ชิลๆ เรื่องความรักก็นิ่งๆอะไรไปนะคะ ไม่ได้คาดหวังกับคนนี้มากมาย อืม ไม่ได้คาด คาดหวังมากมาย แต่คนนี้กลับเป็นคนที่มีอิทธิพลกับความคิดและความรู้สึกของคุณมากนะคะ เพราะมันซ่อนอยู่ข้างในนี่ไง มันซ่อนอยู่ในใจของคุณเนี่ย Magician Strength แล้วก็ King เหรียญเนี่ย เรื่องของความมั่นคงนะคะ ตัวเขาอะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องราวความรัก แล้วก็ผิดหวัง น่าจะผิดหวังมาจำนวนหนึ่ง จนทำให้ มันพลิกอะ แล้วคุณก็จะไปพลิกเขาอีกนะคะ พลิกให้เขาเนี่ยอยากที่จะรัก อยากที่จะเริ่มอีกครั้งหนึ่ง อืม คนนี้เป็นคนที่คุณ คุณเนี่ยคุมได้นะ ถ้าคุณอยากจะคุมเขาในอนาคตนะคะ คุณสามารถคุมเขาได้ สบายค่ะ สบาย อืม แต่อาจจะมีเรื่องที่แบบว่าเรื่องเก่าๆ เรื่องอะไรบ้างที่ทำให้รู้สึกว่า อยากจะนิ่งๆไปก่อน ชิลๆไปก่อน คุยอะไรแบบชิลๆไป ไม่อยากไปโฟกัส หรือไม่อยากไปกดดัน ไม่อยากไปคาดหวังอะไรมากมายนะคะ แล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณน่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไร อุ้ยสองถ้วย คนนั้นเลย คนนั้นเลยที่ขึ้นมาตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ขึ้นมาตั้งแต่ต้นคลิป ที่มันเป็นสองถ้วยนะ สถานการณ์ฝั่งคุณน่ะ ห้าเหรียญ แฮงแมน เขารู้สึกว่าเขาอยากจะรักคุณนะ เขาไม่อยากจะเหงาแบบนี้อีกแล้ว แต่เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาอยากจะเริ่มกับคุณ เขาจะรักคุณ เขาอยากจะแบบคบกันน่ะ อยากจะคบเป็นแฟนน่ะ อยากจะหลุดพ้นจากไอ้ความกลัวความอะไรเหมือนกัน แต่เขาไม่รู้จะต้องทำยังไง ก็พูดง่ายๆว่าคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเริ่ม หรือเป็นฝ่ายที่แอคชั่นมากกว่าฝั่งของเขาสักนิดหนึ่ง อืม ทำไม่ถูก ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงดี ถึงจะแบบ เอ้ย ได้หัวใจของคุณมาอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ต่อไปนะคะ ความรู้สึกไปแล้ว แล้วก็เป็นสถาน เอ่อ บทสรุปเนาะ บทสรุปคนโสดนะคะ อืม ไพ่ก็เด้งได้เด้งดี ยิ่งกว่าลูกชิ้นโอเด้ง สถานการณ์คนโสดค่ะ ความรักค่ะ Page of Pentacles นะคะ สี่ถ้วย อาจจะดูเฉยชา หรืออาจจะดูแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆในเรื่องราวของความรักไปบ้าง เพราะว่ามีเรื่องที่ต้อง มีเรื่องที่ทำให้เสียใจก็คือไอ้คนที่เพิ่งเลิกกันไปนั่นแหละนะคะ ที่เรายังแบบ คือมีใหม่เข้ามา หรือเราไปเจอคนใหม่ก็จริง แต่ว่าเรื่องของความเสียใจมันไม่ได้หายไปในวันเดียวอะ สามถ้วยนะคะ หกถ้วย Page of Wands นะ คนใครนะคะที่เป็น เอ่อ ที่คนเก่าเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะขอคืนดีกับคุณนะคะ คุณอาจจะให้อภัยเขา แต่ก็อาจจะไม่กลับไปนะคะ ให้อภัยไม่กลับไปก็เดินหน้าต่อดีกว่า ต่อไป สิ่งสี่ ขอโทษจริงๆ งี่เง่าไปนิด นี่มันสื่อเรื่องคนเก่านี่นะ เป็นห่วงเสมอ จะมาง้อไง ทำดีไง ให้ความรักค่ะ คนโสด โซลเมท เอาแล้ว Keep an open mind นะคะ เปิดใจนะ What waiting for ชัดเจนมากว่า โอกาสสูงมากว่าคนเนี้ย คนที่ได้เปิดไพ่ไปเมื่อกี้นะคะ มีโอกาสสูงว่าเป็นเนื้อคู่นะคะ เป็นสัญญาณเนื้อคู่ของคุณ คนที่คุณรอคอยหรือสิ่งที่คุณรอเนี่ย เรื่องราวของความรักแท้เอ่ย เนื้อคู่เอ่ยเนี่ย มัน มันคุ้มค่าที่จะรอ เพราะว่าเจอแล้ว อยู่ที่คุณเปิดใจนะคะ อยู่ที่คุณจะเปิดใจเท่านั้น โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ สถานการณ์ความรักคนมีคู่นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ ฝั่งคุณนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไง ห้าถ้วย มีเรื่องอะไรนอยๆกันก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ สี่ดาบนะคะ Nine of Cups นะคะ Magician ขอดูหน่อยว่า Nine of Cups เนี่ยคืออะไร คนใหม่เข้ามาหรือเปล่า Justice อ่า โอเค มีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณถึงแม้ว่าคุณจะมีแฟนแล้ว แต่คุณอาจจะทำให้คุณหวั่นไหวสักนิดหนึ่ง หวั่นไหว และต้องตัดสินใจว่าไม่อยากจะอยู่ในลักษณะที่แบบต้องมาแอบคุยหรือทำอะไรผิดสำหรับความรักอ่ะ เออ คุณอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ว่าจะเลือกคนนี้หรือจะเลิกแล้วก็ไปเลือกคนใหม่ดี แต่สถานการณ์ความรักของคุณกับคนคนเนี้ยนะคะ คนรักของคุณอ่ะ มันค่อนข้างที่จะนิ่ง แทนที่ว่ามันจะดีขึ้นนะคะ มันกลายเป็นว่านิ่ง นิ่งจน นิ่งจนเรารู้สึกแบบ เออ มัน มันเกิดความ ความเบื่อ ความ <coughs> ความเซ็งในความสัมพันธ์เกิดขึ้น ต่อไป ฝั่งเขาอะคะ สถานการณ์ความรัก คนรักของคุณ เป็นยังไงบ้าง King of Wands หกไม้เท้า ต่างคนต่างเอาแต่ใจ ต่างเอาต่าง เอ่อ ต่างคนต่างเอาชนะ เวลามีปัญหากันเนี่ย ตอนมีปัญหากันเนี่ย มันก็เลยไม่มีอะไรที่แบบจะยอมใครนะคะ เนี่ย Queen of Swords ห้าเหรียญ คุณนิ่ง คุณเงียบ <coughs> เขาก็นิ่ง เขาก็เงียบ แล้วเขาก็เหงา แล้วเขาก็เซ็ง แล้วเขาต้องการความรักจากคุณ แต่เขาไม่เลือกที่จะพูดออกไป ปากหนักนะคะ ปากค่อนข้างที่จะหนักนะคะ ใจเนี่ย โอ๊ย แคร์ฉันบ้างสิ โทรหาบ้าง หรือว่าแบบดูแลบ้าง เอาใจใส่บ้างนั่นนี่นะคะ แต่ว่าปากไม่พูดนะคะ ปากก็คือแบบ ปากหนักนะคะ อีโก้ค่อนข้างสูง ฟอร์มจัดนะคะ ไม่ค่อยลดทิฐิของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างที่จะ ยึดตัวเองหรือเหตุผลของตัวเองเป็นหลัก แต่สิ่งที่อยู่ในใจนี่มันดีฟอยู่ข้างในมันหดหู่ มันสารพัดสิ่งอยู่ข้างในนะคะ ที่มีต่อคุณ อืม เชิดเชิดหยิ่งหยิ่ง ต่อไปค่ะ ความรู้สึกล่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ต้องการอะไรยังไงกับคุณ ความรู้สึก ความรู้สึก ของเขา Nine of Cups เออ เขาก็รักคุณนะคะ แต่ว่าเขาค่อนข้างจะตึงมากเกินไป แล้วก็ดู ดูตึง ดูนิ่ง ดูแข็งมากจนเกินไป แล้วก็ตีกำแพงกับคุณเหมือนคล้ายๆงอนหรือนอยนะคะ เพื่อเรียกร้องความสนใจ อืม เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจให้คุณเข้าหา ทั้งที่เขาก็อยากที่จะเข้าหาคุณน่ะ ด้วยความที่อีฟอร์มจัดแล้วก็อีโก้ค่อนข้างสูงนั่นแหละ คุณรู้สึกยังไงกับคนรักของคุณล่ะคะ ยังรักเขาเหมือนเดิมหรือเปล่า ข้างในน่ะ Queen of Wands เจ็ดเหรียญ คือต่างคนต่างแข็งอะ แปดดาบ สิบดาบ รักเหมือนเดิมไหม ความรู้สึกมันเริ่มเฟดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆทำให้คุณต้องแบบว่าเหมือนอยู่ในจุดที่จะอยู่ก็อยู่อย่างไม่มีความสุข จะไปก็ไปไม่ได้นะคะ เจ็บก็เจ็บ เสียใจก็เสียใจจากพฤติกรรมจากอะไรหลายๆอย่างที่เขาเป็นในช่วงนี้นะคะ อารมณ์ของเราต้องระมัดระวังนะคะ อารมณ์กับคำพูดนะคะ ให้ระมัดระวัง อืม ระมัดระวังอารมณ์คำพูด คุณ มีโอกาสที่ จะแชร์ความรู้สึกให้กับอีกคนหนึ่งที่เข้ามาใหม่ แต่ก็ยังดูสถานการณ์อะไรอยู่ ยังดูเขาอยู่ว่าเขาจะยังไง ดูแล้วก็สังเกตการณ์ว่าเขาจะยังไง เขาจะอ่อนลงไหมนะคะ จะลดทิฐิของเขาลงหรือเปล่า ลดกำแพงของเขาลงไหม แล้วก็พูดสิ่งที่อยู่ในใจ สิ่งที่เขาต้องการจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แบบ แอคอาร์ต มาร์คด็อก อย่างนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ ไม่ ไม่พัฒนาแต่มันจะแย่ลงด้วยซ้ำสำหรับคุณน่ะ เนี่ยเห็นไหมว่าแบบฟีลมันเริ่มแย่ลงนะคะ ต่อไป เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ แปดเหรียญ จริงจังนะ แต่แค่แบบนอยอ่ะ แต่แค่แบบ เชอะ เห็นไหม มันคือแบบ อยากจะหันไปนะ แบบหึ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะ ไม่ได้ดูว่าเป็นเพศหญิงหรือ เพศชายอย่างเดียวนะคะ ทุกเพศนะคะ สามารถดูได้หมด นะคะ มันเป็น general reading นะคะ เป็นดูโดยรวมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาง้อเราเองในที่สุด คือใจอะอยากจะง้อ ใจอะอยากจะเข้าหา จะ จะตายอยู่แล้ว จะแย่แล้ว แต่เหมือน เขาก็อยากให้คุณอะ คือมองตาแล้วก็รู้ว่าเขาต้องการอะไร ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง มัน มันไม่ได้ขนาดนั้น เออ เขาอยู่ใน ใน ใน ในลักษณะของความคิดของเขาคนเดียว อืม เขาก็แคร์คุณนะ เขาแคร์เขารัก และเขาก็อยากคืนดีกับคุณ แต่นั่นแหละ อีโก้และ ทิฐิของเขา นะคะ ฟอร์มค่อนข้างสูง ตรงนี้ที่เป็นปัญหา ต่อไป ต่อไปนะคะ บทสรุป คนมีคู่พิจิกนะคะ เป็นยังไงบ้าง บทสรุป หกถ้วย เดี๋ยวก็จะคืนดีกันค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะคืนดีกันนะคะ เขาอาจจะเลือกที่จะง้อเราในท้ายที่สุด แต่อาจจะสายไปแล้วนะคะ อาจจะนอยไปแล้ว หรือเฟดตัวเองไปแล้ว หรือคิดที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ได้ไหม เดินหันหลังหันหลังหมดเลย ง้อไม่ทันแล้วนะคะ เนี่ย อีกอย่างนึงมีความรักครั้งใหม่หรือคนใหม่เข้ามา สี่ดาบนะคะ สี่เหรียญ เดอะซัน ใจก็อยากที่จะเริ่มใหม่เหมือนกัน อยากที่จะแบบพอแล้วอ่ะ มันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วอ่ะ อืม แต่คือคนใหม่ก็ยัง ยังนิ่งอยู่นะ คุณกับคนใหม่ก็ไม่ได้แบบว่าพัฒนาแบบตึ๊ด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 ขนาดนั้น หรือแบบ คบเลยหรืออะไรแบบนั้นนะคะ คุณก็ยัง คิดยังแบบว่าคิดวนยังยึดติดอยู่กับคนนี้อยู่นะคะ คน คนปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็ยังมีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของคุณอยู่ เซียมซีนะคะ ดีไม่พอ หึงนะรู้เปล่า หวั่นไหว ให้ความรักค่ะ <coughs> ให้ความรักนะคะ อ่า free yourself นะคะ attraction let go of control issue ค่ะ ปล่อยไปค่ะ สำหรับปัญหาอะไรที่เรารู้สึกว่า เราควบคุม control มันไม่ได้นะคะ ปล่อยมันไป แล้วก็ปล่อยตัวเองออกมาจากการที่เรากอดเก็บ energy ลบๆ หรือ energy ที่มันไม่ active ให้คุณเนี่ยเดินไปข้างหน้า หรือชีวิตของคุณไปข้างหน้านะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาแล้วทำในสิ่งที่ชอบ ให้ความชอบนะคะ หรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันดึงดูดอะเดินไปตามเส้นทางนั้น จะดีที่สุด ส่วนปัญหาก็อย่างที่บอกค่ะ ปล่อยมันไปค่ะ let it go นะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวพิจิกนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ คุณนะคะ ฝั่งคุณ The World King of Pentacles โอ้โห ความสัมพันธ์แบบอยากไปข้างหน้าขั้นสุดนะคะ เดินหน้าพร้อมเดินหน้าเต็มกำลัง เจอความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะ มีคนใหม่เข้ามาจีบ อืม ในช่วงที่เราเหงาเราเซ็ง คนที่มีอิทธิพลต่อคุณจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดิน ได้แก่มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไปค่ะ คนที่คุณดิวด้วยนะคะ number one นะคะ number one สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงคะ เขาพร้อมจะชัดเจนกับเราแล้วหรือยัง ทำไมเขาทำให้เรานอยเราเหงา มันคืออะไร Justice Empress หกถ้วย สามดาบ Magician คนเก่านะคะ คนคุยเก่าเขาหรือแฟนเก่าเขานะคะ กลับมาขอคืนดีในความสัมพันธ์ของเขา ก็เลยทำให้ไอ้ที่มีตัวเลือกหนึ่งสองอยู่แล้วเนี่ย มันเพิ่มมาอีกจำนวนหนึ่ง ก็เลยเป็นจุดที่ว่าเลือกใครไม่ได้ สองจิตสองใจ จะรักคนไหนหรือจะเลือกคนไหนก็ไม่ได้ เลือกไม่ถูก เลือกไม่ได้เลยนะคะ คนนึงก็รัก คนนึงก็ชอบนะคะ รักพี่เสียดายน้อง ตัดสินใจไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้ อืม คือไอ้ที่มีก็ไอ้นี่อยู่แล้วเนาะ คนเก่าดันเพิ่มมาอีกนะคะ แต่คุณก็มีคนใหม่เข้ามา แต่ว่า ก็ถือว่าก็มีเข้ามา แต่ก็ยังไม่เด่นเท่าคนนี้นะคะ คนนี้ถือว่าก็ยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณมากกว่า ต่อไปนะคะ เขานะคะ number one ในใจคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารักคุณ เขาชอบคุณ เขาอยากที่จะมีความคิดที่จะชัดเจนหรือเปล่า หรือยังไง Judgment นะคะ Nine of Cups เขาชอบคุณนะ Tower เออ เขาก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่มันดันเกิดอะไรบางอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้น หรือเรื่องของความแตกต่างระหว่างคุณกับเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันสักแบบ เออ สัก สัก สักนิดนึงเลยอะ ซึ่งถามว่าเป็นปัญหาไหม มันก็ไม่เป็นปัญหาหรอก แต่มันเป็นส่วนที่เออทำให้เขามาคิดมาอะไรแบบเนี้ย ถามว่าเขาชอบคุณไหมชอบค่ะ คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม คิดเหมือนกัน คิดค่ะ แต่นั่นแหละว่ามันมีตัวเลือกบวกกับไอ้คนเก่ากลับมา ก็เลยเป็นจุดที่ว่าเลือกไม่ได้ สามดาบเลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้เลย ตัดสินใจไม่ได้เลยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้ อ่า Ace of Cups Queen of Wands เจ็ดเหรียญ ยังดูค่ะ คุณกำลังดูเขาอยู่ว่าเขาจะยังไงกับคุณ เหมือนเขาจะปล่อยให้คุณเหงา แล้วคุณก็นอยเขานะคะ แล้วคุณก็เปิดใจให้คนใหม่เข้ามาได้คุย ซึ่งถามว่าผิดหรือเปล่า ถ้าเขาเขามีช้อย เราก็มีช้อยได้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ซึ่งยังก็ไม่ได้คบกัน มันก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก ซึ่งดีแล้วที่คุณไม่ได้ปิดปิดตัวเอง แต่ถ้าเป็นลักษณะของ มีแฟนแล้ว แล้วไปคุยกับคน เอ่อ เปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามานี่ก็ไม่สนับสนุนนะคะ แต่คุณอาจจะเหนื่อยแล้วก็นอยคนเนี้ย คน number one เนี่ยนะคะ number one ในใจเนี่ย คุณจะดูเขาต่อไป จะดูซิว่าเขาจะยังไงกับเรา นะคะ อ่า ขอดูว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ The Fool หกเหรียญตอนนี้ยังแชร์อยู่ ยังแชร์ความสัมพันธ์อยู่ ยังเป็นลักษณะของ เอ่อ อิสระ เขายังต้องการอิสระอยู่ คือเหมือนเป็นข้ออ้างอะ เพราะว่า เฮ้ย ฉันยังไม่พร้อมที่จะ คอมมิตเมนต์ นะ ยังไม่พร้อมที่จะคบกันแบบชัดเจนนะ เพราะว่าฉันเนี่ย ยังรักอิสระอยู่เลยนะคะ ยังรักอิสระอยู่ แต่จริงๆคือ ก็แชร์ความรู้สึก แชร์ความสัมพันธ์กับคนนี้คนนั้นคนโน้นกับเรานะคะ อืม นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่เขาจะบอก แต่ในความเป็นจริงคือเราก็รู้กันแล้วนะคะว่ามันคืออะไร โอเค ต่อไป ต่อไปนะคะ บทสรุป ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวพิจิก ความรักนะคะ บทสรุปเป็นยังไงบ้าง The World นะคะ Queen of Swords Nine of Cups นะคะ เก้าไม้เท้านะคะ สิบถ้วยเนี่ย เขายังไม่พร้อมที่จะ commitment หรือชัดเจน หรือว่าแบบ เป็นแฟน อยู่ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันมั่นคงชัดเจน เขายังไม่พร้อม แต่เราอะพร้อม เราต้องการสิ่งนี้ เราต้องการสิ่งนี้นะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ขัดใจเรา ขัดใจเรา แล้วก็ หน่อย นั่นเอง นะคะ เซียมซี ผิดไปแล้ว หึงนะรู้เปล่า ขึ้นมาบ่อยจัง อยากเจอ ต่อไป เซียมซี ไปแล้ว ไพ่ความรักนะคะ ไพ่ความรัก ว่าไงคะ very soon ในเร็วนี้คุณจะตัดสินใจได้อย่างชัดเจนว่าคุณจะไปทางไหนและคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อไปดี Attraction safe for you to love มันมีคนที่โอเคที่จะรักอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ เราก็ต้องมาลุ้นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะสรุปกับเขาได้แบบ ตอนนี้เนาะ เพราะว่ามันก็เป็น สิบหกถึงสามสิบ อ่ะ มันยังไม่เด่นขนาดนั้น คน คนใหม่ยังไม่ได้เด่นมากนะคะ แรงดึงดูดคุณกับคนเนี้ย คนกับ number one เนี่ยนะคะ ก็ เขาก็ชอบคุณ คุณก็ชอบเขานะ มันก็มีแรงดึงดูดพิเศษบางอย่างต่อกันนะ แต่มันติดแค่แค่ตัวเลือกแค่นั้นเองอะ แล้วถ้าเขาไม่โลเลนะ แล้วถ้าเขาเป็นคนที่ชัดเจนอะ โอกาสสูงมากๆเลย ที่คุณจะได้คบกับเขา เพราะเขาก็มี passion มันมีแรงจูงใจที่เขาอะ ชอบคุณ เขารักคุณ เขาอยากที่จะคบกับคุณ เขามีการวางแผนหรือมีความคิดอยู่ในใจว่าเขาอะอยากจะคบคุณนั่นแหละ นะคะ อ่ะ โอเค คลิปของชาวพิจิกก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ